เรื่องหนูน้อยหมวกแดง เราไปจะ มี คุณแม่กับหนูน้อยหมวกแดง ทำไมถึงทุกคนเรียกกันว่าหนูน้อยหมวกแดง เพราะเธอชอบใส่ เสื้อแขนยาว แล้วทุกทีที่เธอจะออกทางไกล เธอก็ชอบคลุมหัว วันหนึ่ง แม่ของหนูน้อยหมวกแดงได้ป่วย แล้วแม่ของหมวกน้อยของหนู น้อยหมวกแดงก็บอกว่า ลูกหนูน้อยหมวกแดง วันนี้แม่ไม่สบาย ไปให้ คุณยายเอาขนมเสบียงไปให้คุณยายนะลูก เพราะว่าคุณยายไม่สบายแม่ก็ไม่สบายเหมือนกัน แม่ของเธอตากผ้าอยู่ แล้วไหนหนูน้อยหมวกแดง หนูเสร็จแล้วค่ะชเวงหนูน้อยหมวกแดงอยู่นี่ค่ะชเวง พร้อมกับเจ้าหนู ระหว่างเดินทาง หนูน้อยหมวกแดงได้เห็น ดอกไม้ และ ไม่ตรงไป หนูน้อยหมวกแดงก็เลยพูดว่า อุ๊ย ดอกไม้สวยจังเลย เอาไปฝากคุณยายดีกว่า พอเก็บเสร็จ ก็จะมีเจ้าหมาป่า แอบฟังอยู่ หมาป่าก็โผล่มา หนูน้อยหมวกแดงว่า หนูน้อยหมวกแดงจะไปไหน นะ บอกหน่อยได้ไหม หนูน้อยหมวกแดงตอบว่า จะไปบ้านคุณยายค่ะ หนูจะเก็บดอกไม้ไปฝากคุณยายด้วย พี่หมาป่าไปกับหนูน้อยหมวกแดงไหมคะ หมาป่าบอกว่าไม่จ้ะ แต่ว่า พี่หมาป่าจะบอกว่าถ้าหนูน้อยหมวกแดงไปทางนู้น ทางเจ้ากระต่ายอ่ะ หนูน้อยหมวกแดงจะไปได้เร็วขึ้น10 วิเลยนะ แค่10 วิเอง หนูน้อยหมวกแดงว่าขอบคุณค่ะ พี่หมาป่า ที่แท้เป็นแผนของเจ้าหมาป่านั่นเอง ถ้าเกิดไปทางนั้นจะไปบ้านคุณยายได้ช้าขึ้น นั่นเองแย่ไปแล้ว ระหว่างเดินบ้านคุณยายหมาป่ารีบกระโจนและ ถึงบ้านคุณยายแล้ว หมาป่ารีบปลอมตัวเป็นเสียงของหนูน้อยหมวกแดง แล้วเคาะประตูว่า คุณยายคะ หนูน้อยหมวกแดงมาแล้วค่ะ โอ้ยตะโกนจะเสียงอันนี้เลยเนี่ย โอ้หนูน้อยหมวกแดงมาแล้วเหรอ อ๋อโอเคจ้ะ ประตูไม่ได้ล็อกนะเปิดเลย หมาป่ารีบกระโจนเข้ามา นี่ และหมาป่าก็ขโมยทุกอย่างของคุณยายแม้กระทั่งแว่นตา เลยนะครับ คุณยายได้แอบร้องไห้ อยู่ตรง นี้ เห็นคุณยายไหมคะใครเห็นคุณยาย บอกมาเลยนะ ใครเห็น คุณยาย คุณยายก็แอบร้องไห้อยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้ย กี้มาเปิดอะไรดู และ หนูน้อยหมวก แดง ให้บอกว่าทำไมถึงคุณยายจมูกใหญ่จังคะ คุณยายบอกว่าจะ ได้ ดมหลานชัดๆเลยจ๊ะ แล้วหนูน้อยหมวกแดงบอกว่าทำไมถึงคุณยาย ตาใหญ่จังคะ จะได้มองเห็นหลานชัดๆเลยจ๊ะ หมาป่าตอบ ทำไมถึงคุณยายหูใหญ่จังคะ จะ ได้ยินหลาน ชัดๆไงจ๊ะ ทำไม คุณยายเล็บ ทำไมคุณยาย มือใหญ่จังคะ ก็จะได้กอดหลาน ได้ ชัดๆนะจ๊ะ แล้วสุดท้ายทำไมคุณยาย ถึงปากใหญ่จังคะ มาต่อบอกว่า ก็จะได้กินหลานชัดๆไงจ๊ะ พอพูดจบหมาป่ารีบเข้าจัดก้อนอะไรหลุดหมดเลย หนูก็กระเด็นนะ อะไรก็กระเด็นหนูก็กระเด็นเนี่ยหนู ระหว่างวิ่งไปหนูน้อยหมวกแดงได้เจอกับนายพรานตัวหนึ่ง นายพรานคนนี้ ได้ช่วยไล่ หมาป่า และช่วยคุณยายกลับมา ในที่สุด เรื่องก็ happy ending แล้วจบแล้ว